ปึ๊บก้มหมุนซ้ายเป่าลมหมุนขวา อ่า ไหนบอกว่าไม่ใช่แม่ค้าขายปลาร้าไงคะ ใช่กัน บอกว่าไม่ใช่แม่ค้าขายปลาร้าไงแต่มาเลยเนี่ยมาเงี้ยดึงเนี่ยดึงให้สุดเลยหลังมือมาจนสุดเลยยกหลังมือมาใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจิ้มลงน้ำไว้ปึ๊บมันจะถูก นะฮะอีกครั้งหนึ่งขออีกสามรอบ พร้อม หายใจเข้า ก้ม หนึ่ง สอง ดี ปึ๊บก้ม หมุน หมุน เงยหน้าขึ้น ทุกคนรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนกำลังตามมาคือซื้อตั๋วคนละเที่ยวพร้อม พร้อมเตรียมตัวหนึ่งสองก้มหน้าก้มหมุน หมุน โอเคเยี่ยมมาก ต่อแต่นี้จะไว้จริงให้มันอร่อยตำหัวใจให้มันปล่อย